ขณะที่สถานการณ์น้ำที่จังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้ยังคงมีหลายจุดที่น้ำท่วมขังสูงครับโดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่เหนือการระบายน้ำของแม่น้ำจันทบุรีสวนทุเรียนบางแห่งเขาบอกว่าถูกน้ำท่วมมานานกว่า 5 วันแล้วนะครับติดตามรายงานจากคุณสุนันทาบำรุงสวนครับจะรายงานมาจากจังหวัดจันทบุรีครับคุณสุนันทาครับเชิญครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะมีฝนตกลงมาลดลงแล้วนะคะในขณะที่แม่น้ำจันทบุรีค่ะน้ำในลำน้ำลดระดับลงไปจากตลิ่ง59เซนติเมตรแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะพื้นที่ตอนบนของแม่น้ำจันทบุรีค่ะยังคงมีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ภายในสวนนะคะอยู่ที่ระดับ 50-150 เซนติเมตร ที่หมู่ที่ 2 บ้านวังแซมอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่ที่ 50-150 เซนติเมตรโดยระดับน้ำนั้นยังคงลงไปอย่างช้าๆนะคะแม้ว่าชาวบ้านจะเข้าใจแล้วก็ยกสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อที่จะลดผลกระทบแต่ก็ยังคงจับกลุ่มพูดคุยถึงประเด็นน้ำที่ลงไปช้าขณะที่นางพันนารายโกศลพิเนศชาวสวนในพื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านวังแซมเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยความคับข้องใจเพราะเพิ่งจะลงทุเรียนใหม่ไป100 กว่าต้นแม้เข้าใจว่าเป็นพื้นที่ต่ำนะคะแต่ก็ไม่คิดว่าปัจจุบันพื้นที่ของตนเองนั้นจะกลายเป็นพื้นที่รับน้ำแทนตัวเมืองเพราะว่าปัจจุบันน้ำท่วมสูงเกือบ2 เมตรเข้าสู่วันที่ 5 แล้วทุเรียนที่ปลูกไปตายอย่างแน่นอน
พูดความรู้สึกพี่ได้ไหมที่พี่จะพูดกับเพื่อนทุกคนเลยที่บอกเอ้ยเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลงบอกแกไม่เป็นชั้นแกไม่รู้หรอกว่ามันยังไงอะ เขาไม่เปิดเขื่อนข้างล่างสมัยก่อนเมืองจันทร์ต้องท่วมด้วยใช่ปะในเขตเมืองต้องท่วมด้วยทุกวันนี้บางทีของพี่ท่วมเนี่ยเขตลงไปจากหลัง เขื่อนท่าละม้าไปเนี่ยไม่มีน้ำเลยเมื่อปีที่ผ่านมาเขื่อนยางท่าละม้าคือปัญหาของพี่เลย สวนพี่ธรรมดาทำไมมันท่วมอ่ะตั้งแต่เด็กๆเราเจอมาคือมันท่วมอยู่แล้วแหละคือเราเข้าใจอ่ะว่าในเมืองอ่ะมันเศรษฐกิจมันจะพังใช่ป่ะแต่คุณต้องช่วยเราบ้างอ่ะอันนี้คือความรู้สึกจริงๆของคนแถวนี้เลยนะไปสัมภาษณ์ใครเขาจะพูดอย่างพี่เนี่ยแหละ โอ้ยไม่อยากจะคิดอ่ะพี่ลงทุนใหม่ทุกปีทุกปีอ่ะตั้งแต่มีเขื่อนท่าละม้าอันนี้พี่โจมตีเลยนะมีเขื่อนท่าละม้าเนี่ยแล้วเขาไม่ค่อยเปิดให้พี่อ่ะเพราะเขาว่ามันจะลงไปเมืองในเมืองนี่แห้งแก่กลายเป็นเราอ่ะกลายเป็นแหล่งพักน้ำ ทุกปีเลยช่วยเราบ้างเรารู้ว่าที่เราต่ำแต่คุณต้องช่วยเราบ้าง
ทางนี้นายธนโรจน์วรรัตน์ประเสริฐนะคะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติสทนช.ได้ให้ข้อมูลค่ะว่าปัจจุบันฝายยางนั้นเปิดหมดนะคะเพื่อให้การระบายน้ำที่หลากอยู่คล่องตัวไหลออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุดส่วนสาเหตุที่ประชาชนตั้งข้อสังเกตระดับน้ำ5 วันยังไม่ลดเนื่องจากว่ามวลน้ำจากทางตอนบนทั้งมะขามและคิชกูฏยังคงมีมาเติมส่วนที่ไม่เพิ่มขึ้นก็เนื่องจากว่าการระบายออกสู่ทะเลนั้นเป็นไปด้วยดีเชื่อว่าหลังจากนี้สถานการณ์จะดีขึ้นจากระดับน้ำในแม่น้ำจันทบุรีที่ลดลงต่ำกว่าตลิ่งไปแล้ว59เซนติเมตร ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้แสดงความห่วงใยต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยได้มอบหมายให้นายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 6 ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือด้วยการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว 3 แห่งจัดทีมสหวิชาชีพเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มเปราะบางแจกยารักษาโรคเบื้องต้นเยี่ยมบ้านอสม.ที่ประสบภัยและติดตามสถานการณ์น้ำและเตรียมยาเวชภัณฑ์ทางนี้นะคะก็ได้แนะนำประชาชนให้ระวังโรคที่มากับอุทกภัยเช่นโรคตาแดงอุจจาระร่วงน้ำกัดเท้าไข้หวัดระวังไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อตและระวังอุบัติเหตุจากการจมน้ำและสัตว์มีพิษ
เราก็ได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนไปส่วนหนึ่งละนะครับแต่มาตรการที่เราคิดว่าเราจะมุ่งเน้นต่อนะครับก็คือเรื่องของการที่จะให้ยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นนะครับส่วน อีกมาตรการที่สำคัญนะครับก็คือเราก็จะต้องเรื่องของวางแผนในการที่จะ ให้ทีมสหสาขาวิชาชีพนะครับลงไปเยี่ยมผู้ป่วยที่มีความเปราะบางนะครับเช่นกลุ่มผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงผู้พิการนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่ถ้าเกิดว่า มีระดับน้ำที่ท่วมสูงนะครับเราก็จะนำผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุเหล่านั้นออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราก็ได้เฝ้าระวังในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าบางจุดที่มีน้ำท่วมขังในปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดน้ำเน่าเสียได้แล้วก็ป้องกันเรื่องโรคระบาดที่อาจจะมากับน้ำท่วม
คุณผู้ชมคะแม้ว่าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรียังจะเกิดข้อกังขาของพี่น้องประชาชนต่อการบริหารจัดการน้ำที่จะออกสู่ทะเลแต่ว่าทางสทนช.เองก็ออกมาชี้แจงระบุแล้วนะคะว่าเป็นเพราะว่าน้ำทางตอนบนยังคงไหลมาไม่หมดส่งผลให้ภาพรวมดูเหมือนน้ำนิ่งแต่ความเป็นจริงนั้นน้ำไหลออกสู่ทะเลสุนันทาบำรุงสวนทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงานจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณสุนันทาครับ